สวัสดีครับ วันนี้พบกับคุณครูก้อนหินนะครับ วันนี้ คุณครูก้อนหินก็จะมา บรรยายเกี่ยวกับ Robotic Programming Book 1 นะครับ วันนี้เราจะเรียนกันในหน่วยที่1นะครับ หุ่นยนต์คืออะไรนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปดูกันเลย จุดประสงค์การเรียนรู้นะครับ นักเรียนสามารถบอกความหมายของหุ่นยนต์ได้ 2. นักเรียนสามารถอธิบายการนำหุ่นยนต์ไปใช้ประโยชน์ในด้านต่างๆ 3. นักเรียนสามารถอธิบายความเหมาะสมในการเลือกใช้หุ่นยนต์เป็นสื่อการสอนได้นะครับ โอเคนะครับ สำหรับจุดประสงค์การเรียนรู้ของหน่วยนี้ ต่อมาเนี่ยเรามาดูคำคำนี้ครับ หุ่นยนต์คืออะไรนะครับ เด็กๆรู้ไหมว่าหุ่นยนต์เนี่ยคืออะไร ถ้าไม่รู้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย หุ่นยนต์เนี่ยนะครับก็คือเครื่องจักรกลชนิดหนึ่งที่สามารถทำงานแทนมนุษย์ได้นะครับ ซึ่งหุ่นยนต์เนี่ยจะถูกควบคุมโดยมนุษย์นะครับ เราก็จะเรียกว่าหุ่นยนต์แบบบังคับมือนะครับ หุ่นยนต์แบบบังคับมือ แต่ถ้าเป็นหุ่นยนต์ที่สามารถ เดินไปไหนมาไหนได้เองนะครับ ตามระบบที่เราวางไว้โดยคอมพิวเตอร์เนี่ยเราก็จะเรียกว่าหุ่นยนต์อัตโนมัตินั่นเองนะครับ ต่อมาหุ่นยนต์เนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น 2 ประเภทนะครับ 1. หุ่นยนต์ที่ติดตั้งอยู่กับที่ไม่สามารถเคลื่อนที่ได้นะครับ หุ่นยนต์ประเภทนี้เนี่ยก็จะ ได้แก่แขนกลนะครับ เด็กๆรู้จักแขนกลไหมครับ แขนกลนะครับ ก็เปรียบเสมือนแขนของมนุษย์นั่นเองนะครับ แขนกลเนี่ยนะครับก็ใช้ในโรงงานอุตสาหกรรมนะครับ ปัจจุบันเนี่ยแขนกลถูกนำมาใช้ในด้านการแพทย์นะครับ ด้านการแพทย์ เป็นแขนกลที่ใช้ในการผ่าตัดนะครับ โอเค เราไปดูประเภทที่ 2 กัน ต่อมาหุ่นยนต์ประเภทที่2นะครับ หุ่นยนต์ประเภทที่2เนี่ยก็จะเป็นหุ่นยนต์ที่สามารถเคลื่อนไหวและเคลื่อนที่ได้นะครับ หุ่นยนต์ประเภทนี้ก็จะเป็นหุ่นยนต์ที่ประเภทที่มีล้อนะครับ มีขา จะสามารถเคลื่อนที่ได้อย่างอิสระนะครับ เช่นหุ่นยนต์สำรวจดวงจันทร์ หุ่นยนต์สำรวจใต้พิภพ แล้วก็หุ่นยนต์ที่ใช้ในการขนถ่ายสินค้านะครับ ในคลาสเรียนของคุณครูนะครับ เราจะใช้สื่อหุ่นยนต์ตัวนี้นะครับ หุ่นยนต์ตัวนี้นะ เขาเรียกว่าหุ่นยนต์ mBot นะครับ สามารถเคลื่อนไหวและเคลื่อนที่ได้นั่นเองนะครับ หุ่นยนต์ mBot เนี่ยเราก็จะเรียนกันในหน่วยที่2นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยอ่ะหน้าตาของกล่องหุ่นยนต์ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ น่าเรียนไหม ต่อมานะครับ แล้วเราจะดูได้ยังไงว่าหุ่นยนต์น่ะ จะรับรู้สิ่งต่างๆได้เหมือนเรานะครับ หุ่นยนต์เขาจะมีวิธีคิดไหมเรามาดูกันนะครับ วิธีการคิดของหุ่นยนต์เนี่ยเขาจะคิดแบบเราเนี่ยนะครับ แต่เขาจะมีการรับรู้ของหุ่นยนต์ที่เรียกว่าเซ็นเซอร์เข้ามาช่วยนะครับ เซ็นเซอร์เนี่ยก็จะช่วยให้หุ่นยนต์เนี่ยทำงานแบบมนุษย์ได้นะครับ จะมีวิธีการคิดแล้วก็การรับรู้นะครับที่คล้ายมนุษย์นั่นแหละ เพื่อที่จะสามารถทำงานที่เขาได้รับมอบหมายให้เสร็จนะครับ ต่อมานะครับเรามาเปรียบเทียบอุปกรณ์รับรู้ระหว่างหุ่นยนต์กับมนุษย์กันเลยนะครับ ว่าหุ่นยนต์กับมนุษย์เนี่ย มีการรับรู้เหมือนกันอย่างไรนะครับ ทางด้านซ้ายมือของครูก้อนหินเนี่ยก็จะเป็นหุ่นยนต์นะครับ ส่วนทางด้านขวามือของครูก้อนหินเนี่ยก็จะเป็นประสาทสัมผัสทั้ง 5 ของมนุษย์นะครับ อุปกรณ์ตัวแรกครับ Infrared Sensor อุปกรณ์วัดระยะทาง Compass Sensor อุปกรณ์รับค่าทิศทางเนี่ย ก็จะเปรียบเสมือนตาของหุ่นยนต์นะครับ ซึ่งตรงกับประสาทสัมผัสตาของมนุษย์ ที่จะสามารถรับรู้ข้อมูลภาพและตัวอักษรนะครับ ต่อมา Sound Sensor อุปกรณ์รับค่าเสียงนะครับ ก็จะตรงกับประสาทสัมผัสหูนะครับ รับรู้ข้อมูลเสียง ต่อมาครับ Gas Sensor เป็นอุปกรณ์รับค่ากลิ่นแก๊สนะครับของหุ่นยนต์ ก็จะตรงกับประสาทสัมผัสจมูกของมนุษย์นั่นเองนะครับที่ใช้ในการรับรู้กลิ่น Humidity Sensor อุปกรณ์รับค่าความชื้นนะครับของหุ่นยนต์ ก็จะเสมือนกับประสาทสัมผัสลิ้นนะครับที่ใช้ในการรับรู้รสชาติของมนุษย์ Touch Sensor อุปกรณ์รับค่าการสัมผัสกับ Temperature Sensor นะครับ อุปกรณ์รับค่าอุณหภูมิ 2 ตัวนี้นะครับ ก็จะคล้ายๆกันนะครับ เปรียบเสมือนประสาทสัมผัสมือและผิวหนัง ของมนุษย์นะครับ โอเคไหมครับเด็กๆ โอเคนะครับ ถ้างั้นเรามาดูประโยชน์ของหุ่นยนต์กันเลย ประโยชน์ของหุ่นยนต์นะครับ หุ่นยนต์เนี่ยก็จะถูกสร้างตามความต้องการของมนุษย์นะครับ เพื่อทำงานแทนมนุษย์ได้นั่นเองนะครับ ส่วนงานที่หุ่นยนต์จะทำเนี่ยก็อาจจะเป็นงานที่อันตรายกว่า หรืองานที่ต้องใช้เวลา ทำเนี่ยนานๆนะครับ ได้แก่หุ่นยนต์กู้ระเบิดนะครับ หุ่นยนต์สำรวจอวกาศ หุ่นยนต์ทำความสะอาด แล้วก็หุ่นยนต์ที่ใช้ในการประกอบรถยนต์นะครับ เด็กๆมีคำถามไหมครับ ถ้าเกิดว่าไม่มี เรามาดูตัวนี้กันนะครับ Robotics นะครับก็คือการออกแบบพัฒนาหุ่นยนต์ ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ อีกทั้งยังมีหลากหลายรูปแบบที่ตอบโจทย์ในการใช้งานนะครับ โดยมีจุดเด่นที่แตกต่างกันออกไปนะ โอเค ถ้าไม่มีคำถาม วันนี้คุณครูก้อนหินก็ ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ